สวัสดีท่านผู้ชมที่มาติดตามกันนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง mhen789 กันด้วยนะครับ อยู่กับการีน่า Free Fire นะครับ วันนี้มีการช่องไหนไม่รู้นะครับ แต่มาบอกว่าท้าน 4-1 นะครับ ผมก็เลยจัดให้เขานะครับ แล้วเขาก็เอาสกายเลอร์ผมบอกว่านั้นเนี่ย แล้วบอก 1-4 ด้วยนะครับ คือแบบขอ 4-1 อ่ะ ไหวเหรอ เจอช่องตึงๆนี่จะหนาวครับ ช่องผู้ติดตามมากกว่า อันนี้ผมไม่รู้จัก
First blood.
เห็นไหมครับ4 รุม 1อย่าท้าครับ คืออย่าท้าเลยคุณดูอย่าไปท้าแบบนี้นะครับ คือมาท้า คือท้าจริงๆอ่ะ บอกว่ามาทำคลิป เดี๋ยวเจอช่องตึงๆอาจจะหนาวครับ เนี่ยดูดิตัวแต่ละคนเนี่ยซองแรปเปอร์เนี่ย3คนเนี่ยตึง เดี๋ยวซอง2คนเนี่ย เนี่ย2คนเนี่ยซองดีแท็กซองม่วงถึงมีซองม่วงครับเขาทิ้งซองม่วงให้เพื่อน นะครับจะหนาว 4-1 อ่ะไม่ไหวชัวร์ ไม่รับมืออ่ะผมขนาดผม 2-1 ผมยังรับมือไม่ไหวในคลิป คนดูอย่าไปท้าเลย เห็นไหมอย่าบอกอย่าท้า ท้าทำไมท้าแพ้ราบคาบคนดู คือคนดูอ่ะอย่าไปท้าเลยอย่างเงี้ย คือไปท้าอย่าท้าเด็ดขาดคนดู ดูดิ แต่ราบคาบที่หน้าราบกอง เนี่ย แล้วคือหาเรื่องไว้นะคุณดู 4-1อ่ะ ไม่ใช่ถ้าเกิดเป็นช่วงอัดหัวนั่นน่ะน่าได้ชัวร์นี่เขาก็ทำ YouTube นะครับ อ่อนให้ไหมอ่ะ ไม่แน่ใจจะอ่อนให้ป่ะนะครับ แต่สามคนเนี่ยตึงตัว เนี่ยดูใช้ไอวอลเลยครับ คือตึงอยู่แล้วครับแรปเปอร์อย่างเงี้ยแรปเปอร์ดีแท็ก ผมก็มีมะ เขาเข้าพร้อมกันหมดนะ คือใครซัดด้วยอ่ะอย่าท้า ผมยังขำอ่ะคนเนี้ย คือเกมโอเวอร์ง่ายชัวร์ครับ บอกเลยถ้าเกิดผมอยู่ทีมนู้นผมก็พลิกได้แหละ 2-3 ผมไหวนะ เขาไม่แบบสร้างห้องแล้ว คือ5กับซ่าครับน้องๆ คือ5กับซ่าเกิน ไม่คือเขาซ่าครับ แล้วเพิ่มความเร็วอย่างเงี้ยเสียเปรียบเลยแหละฝั่งเขาเสียเปรียบ ถ้าเกิดเอาตัวละครมาได้นี่โกงครับ
First blood.
แต่ละคน ดูเหมือนดูรู้สึกโดนล้านเลยอะมันดู เสียนะ เพื่อนไปทีละคนไปทีละคนอันนี้เขา1-4-1ขอไปทีละคนเพื่อนไปทีละคนได้ไหม ไปสองคนไปสองคน คนที่อยู่ฐานคือเบอร์2กับเบอร์3อยู่ฐานนะ เดี๋ยวเขาว่ารุม ผมบอกเพื่อนไปแล้วนะครับ ถ้าเกิด2รุมยังไม่ไหวก็ถือว่าบอทแล้วครับ เพื่อนอย่าไปคนเดียวไปคนเดียวเพื่อนไปคนเดียวไปคนเดียว อย่าไปรุมอย่าไปรุม ไป หนึ่งคนต่อ1-1อ่ะให้แบบ1-1เพราะเขาต่อบอก1-4เราจะบอก
First blood.
เฮ้ยไปยิงทำไม เขากำลังหนึ่งกับคนนู้นอยู่ เบอร์3ยิงทำไม โอ้โหเบอร์3ไปยิงเขานะครับ เป็นไงเขาซัดไม่ไหวครับคุณดู1-4ใครซัดไหวเราครับต้องเจอช่องนี้ คือผมมาสู้2คนได้แต่คนนั้นน่าจะสู้4รุมมาไม่ไหวชัวร์ ปืนกระบอกปืนอะเล็งทั้งหน้าซ้ายทั้งขวาครับ แล้วคือถ้าเกิดไอ แล้วว่า CG อย่างเงี้ยผมยังยอมรับว่าน่า 4-1 อะไม่ไหว เอาลมยิงไงก็ไม่ตายครับตอนเนี้ย ล้มแล้วคือห้ามชุบนะล้มแล้วคือห้ามชุบนะ คือผมบอกไปเลย ชุบมันโกงครับ ห้ามชุบห้ามชุบห้ามชุบเพื่อนห้ามชุบเพื่อน
First blood.
จะได้แบบแฟร์แฟร์แฟร์ ไม่ผมต้องการแบบแฟร์ๆครับ คือแบบหนึ่งหนึ่งแบบแฟร์ๆเลย ไม่ใช่แบบ โอเคเพื่อนเข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลยแบบนี้หนุก แบบเนี้ยสนุกครับ คือแบบเราไม่เกรียนเขาครับเขาก็จะไม่เกรียนเราเราไป2-1เราไปรุมเขา แล้วก็จะชนะได้ไง
Double kill.
คือเราไปรุมเขาอ่ะเขาอ่ะไม่ไหวชัวร์เราอ่ะไหวครับ คุณดูต้องคิดถึงตรงนี้นะครับคุณดูท่านใดอย่าไป4-1อ่ะ อย่างเงี้ยดีเพื่อน ไม่เราจะแบบแฟร์ๆกับเขาครับ
Triple kill.
เนี่ยแฟร์ๆอันนี้เขาเรียกว่าแฟร์ครับคุณดู แฟร์แฟร์ ไม่เราจะเล่นแบบแฟร์ๆมากให้แฟร์มากที่สุดครับ คือเราพยายามทำให้สังคมเกมอ่ะมันดีขึ้น พยายามทำมากครับช่วงหลังเนี้ย ช่วงหลังนี้ถ้าเกิดคุณดูไม่รู้นะครับผมก็ไปช่วยอยู่นี่ครับไปช่วยสังคมเกมให้ดีขึ้น ไปทีละคนเหมือนเดิมไปทีละคน โอเคไปคนที่สองคนที่สองใครไป คนที่เบอร์3ไปไหมเบอร์3จะไปไหม เอาเชิญ
First blood.
อย่างเงี้ยไม่มีใครยิงใช่ไหมครับ เราจะเดี๋ยวตอนนี้ คือเราเล่นแบบไม่เกรียนเนี่ยอันนี้คือไม่เกรียนนะ เพื่อนพยายามอยู่ที่ฐานไว้อยู่ที่ฐานไว้ก่อนนะ เราขึ้นไปทีละคนขึ้นไปทีละคนเอาแบบแฟร์ๆเพื่อน แฟร์ๆแฟร์ๆไปทีละคนไปทีละคนเราขอไปก่อนคนแรกได้ไหม เพราะพวกนายไปกันทุกคนละเราขอไปนะตอนนี้ แล้วก็อัด YouTube อยู่นะบอกก่อน มา1-1กับช่อง70ซับมานี่เลย จุ๊บ ปังหนึ่ง ปังสอง จะ เราจะเล่นเฮ้ย
First blood.
แม่เราคว้า MVP ได้ เราก็ตึงนะครับเดี๋ยวเราคุย คือเราพยายามคว้า MVP เดี๋ยวเราคุยกับเจ้าของแคนกันหน่อยครับ บอทออนไลน์นี้นะครับ TikTok YouTube เดี๋ยวผมพิมพ์หาชื่อช่องก่อนนะครับ SU แป๊บนะครับ SUITFF นี่ครับพิมพ์ โอ้โห <laughs> S U I I T หรือ L ครับ L หรือ I ตัวนี้ ชื่อเดียวกันนะคะ F D เว้ย ตรงนี้ไฮไลท์อัดหัวโปรอ่ะ ประวัติโปรอ่ะเนี่ย ไม่ผม คือแบบอัตราการยิงหัวนี่สูงอุ้ย72เฮ้ย72เลยเฮ้ย ปัดดิเพชร เฮ้ย โปรเปล่าเนี่ย โอ้72ไม่โปรครับ ดิโอ้โหคือยิงหัว72โปรอ่ะเนี่ยผมลืมรายงาน อันเนี้ยน่าจะโดนแบนครับ คือผมเจอโปรเลยครับ ไม่ใช่แล้วแหละ ช่องนี้ใช่ช่องนี้เหรอครับเนี่ย 60,000 เวอร์ เวอร์แล้ว YouTube จริงเหรอ SUITFF ลองพิมพ์เนี่ย ผมลองพิมพ์หานะเดี๋ยวลองพิมพ์ใหม่อะ SUTT มันมีหลายช่องครับ ไม่ใช่ช่องนี้ไม่ใช่ครับ ช่องไหน FUTT เนี่ยมันจะมีหลายชื่อครับ FUTTT มีหลายช่องเกินครับมันมีหลายช่อง ต้องแยกช่องนะครับ โอเคครับทุกคน คือ1-1อะไม่ชนะผม คือไม่ตึงครับไม่ตึง 4-1 4-1 ไม่ไหวครับโอเค วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่มากดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้สวัสดีครับ